สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบเจอกันนะครับ คลิปนี้มีสององค์นะครับผม มีทั้งสวยมีทั้งช้ำนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ แห้งๆเลยครับองค์นี้นะ ลงรักปิดทองเก่านะครับ มีซ่อมตรงนี้หน่อยนะครับผม เนื้อขาวๆแกร่งๆนะครับ โซนแก่ปูนนะครับผม โซนกระดูกนะครับ พิมพ์สวยนะครับ รักทองเก่า ซ่อมเก่านะครับผม พระซ่อมเก่ามา ชมด้านข้างครับ พระน้ำหนักดีนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ เสียดายหักซ่อมเนาะนะครับ ด้านหลังครับ นี่รอยเขาลอกรักออกนะครับผม เปิดเบาๆนะ สามพัน บาทนะครับผม พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังลงรักเก่าพิมพ์สวยนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์นะครับ แต่ว่ามันรักบังอยู่เนาะนะครับ พิมพ์สวยดีทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะ เปิด สามพัน นะครับผม มา องค์ที่สองนี่ผมดูเป็นเกรดโบตูมนะครับ ไม่เจดีก็เกรดโบตูม แต่ว่าทรงน่าจะไปเกรดโบตูม อันนี้เนื้อเก่ามันมากเลยครับ นี่ เนื้อจัดนะ ผมว่าเนื้อนี่แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ นี่ พาหน้าขึ้นพิมพ์มากเลยนะ ได้เนื้อนะครับตรงนี้นะ ความเก่า ปึ๊กเลยนะ เนื้อตัวจริงส่องมันมากนะครับ พระเก่านะครับ <coughs> ดูแล้วไม่มีซ่อมนะครับไม่มีซ่อม แต่สึกนะครับ หลังมันมากนะครับ เห็นสึกๆอย่างเงี้ยซื้อมาแพงนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอาไป สี่พัน นะครับตรงนี้นะได้เนื้อนะครับ นี่ ดูง่ายนะผมว่าเนื้อ <coughs> เนื้อจัดจ้านนะครับเห็นไหม โครงพิมพ์ยังพอเห็นนะครับ สึกช้ำแต่ไม่ซ่อมนะไม่มีซ่อมนะครับ ลองดูครับทักมาคุยกันเอา สี่พัน นะครับผมนะฮะพิมพ์เกตบัวตูม โอเคนะครับชอบตรงไหนทักมาคุยกันครับผม สวัสดีครับ